Check it. Check it. Check it out. Check, check.
ครับสวัสดีครับผม tomsirakul นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของล้มแล้วลุกให้ไวอยู่นะฮะ มาต่อกันที่สตอรี่ที่ 11 ครับ พวกเรานั้นมีอยู่กี่คนที่ตลอดชีวิตของพวกเรานั้นมีความคิดดีๆขึ้นมาอย่างน้อยก็หนึ่งความคิด พวกเราทุกคนต่างก็เคยมีความดีนะเคยมีด้วยกันทั้งนั้นนะครับกับสิ่งเหล่านี้นะฮะแล้วก็พวกเรานั้นก็มีอยู่กี่คนครับที่พูดโน้มน้าวจิตใจของพวกเราเอง มันมีอยู่กี่คน <laughs> ลองทบทวนดูนะฮะ มีกี่คนครับที่ไม่ให้ทำตามความคิดดีๆอย่างน้อยหนึ่งความคิดบ้าง พวกเราทุกคนต่างก็เคยทำด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมฮะ โดยที่ไม่เคยตระหนักเลยว่าไอ้ความคิดที่ดีอันหนึ่งนั้นเนี่ย เจ้าสิ่งนี้เนี่ยนะฮะ สามารถเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปได้อย่างสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างนั้นครับ พวกเราต่างก็พูดโน้มน้าวจิตใจของพวกเราเองไม่ให้ทำตามความคิดดีๆที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราได้ ผมอยากจะบอกว่าอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นก็คือการเอาชนะอุปสรรคทางด้านจิตใจนะครับรวมไปถึงการเอาชนะการพูดโน้มน้าวจิตใจตัวเองที่คอยบอกว่าไม่ให้ลองพยายามทำอุปสรรคที่สำคัญก็คือการยอมแพ้ครับโดยที่ยังไม่ได้ลองพยายามทำดูเลย บ่อยครั้งนะครับที่เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ก็เพราะว่าเราไม่ลองพยายามทำ เอาละครับเพื่อนๆครับมันไม่ใช่ยอดเขาสูงหรอกครับที่เราพิชิตมันได้ แต่เป็น ตัวของเราเองต่างหากครับ จงทำมันเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะฮะจงพิชิตยอดเขาสูงของคุณเสียตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ในแต่ละครั้งที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างจนประสบความสำเร็จแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับนั่นก็ถือว่าคุณกำลังเพิ่มระดับของการเคารพนับถือตัวเอง ภาพพจน์ที่มีต่อตัวเองและความคิดเห็นที่มีต่อตัวเองจะมากยิ่งขึ้นไปอีก มันเหมือนกับการที่คุณนั้นกำลังค่อยๆฝากเงินทีละน้อยทีละน้อยไว้กับธนาคารแห่งความเชื่อมั่นของตัวคุณเองนะครับ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังพูดว่า เรายังดีอยู่นะ เนี่ยเรายังสบายดีอยู่นะ ดูสิ่งที่เราทำสิ ถ้าเราทำสิ่งนั้นได้ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นไปได้อีก นั่นแหละครับเพื่อนๆครับ มันเริ่มต้นจากความสำเร็จเพียงเล็กน้อยนะครับ จากนั้นจึงค่อยๆก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทว่ามันต้องเริ่มต้นมาจากตัวของคุณเองก่อนนะครับ นั่นก็คือความเชื่อมั่น คือการเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง และพิชิตศัตรูที่อยู่ภายในตัวของคุณให้ดีซะก่อนนะพิชิตตัวเองให้ได้ซะก่อนนะครับ คุณจะรู้จักกับผู้คนที่ชอบพูดว่า เฮ้ยคุณทำเรื่องนี้ไม่ได้หรอก คุณนะมันแก่เกินไปแล้วนะฮะคุณทำเรื่องนั้นไม่ได้หรอก เพราะคุณยังเด็กเกินไป คุณทำเรื่องนี้ไม่ได้หรอก เพราะคุณยังมีความรู้ไม่พอ คุณทำไม่ได้หรอก เพราะคุณไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเนี่ยนะคุณทำเรื่องนี้ไม่ได้หรอก ไม่ได้ผลหรอกนะ คุณควรจะเลิกซะดีกว่านะอย่าไปเสียเวลาแล้วก็สร้างความรำคาญใจขึ้นมาเลยนะหรืออาจจะเป็นคำพูดที่ว่า
มันสำคัญมากเงิน
คุณเนี่ยทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้ คุณทำนั่นไม่ได้ คุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้หรอก <laughs> นี่แหละครับ ครับหยุดความคิดบ้าๆแบบนั้นเสียทีนะฮะคุณสามารถทำอะไรก็ได้ครับ ที่คุณปรารถนาที่อยากจะทำนะฮะผมย้ำนะครับว่าถ้าหากว่าคุณฝันถึงมันได้ คุณก็ทำมันได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าคุณเต็มใจที่จะสู้เพื่อมันครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่อง tomsirakul นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ next trick <laughs> นะครับครับสำหรับวันนี้โชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านครับ สวัสดีครับ